วันอาทิตย์ ที่ 16 มิถุนายน ก็มีได้หลายกิจกรรมที่ได้แจ้งให้พวกเราได้ทราบไปนะ พยายามทำให้มันเป็น รูปแบบ เป็นความต่อเนื่อง อำนวยความสะดวก ให้กับญาติโยม ชาวบ้านนะ เพราะว่าที่นี่วันพระเนี่ยเขาก็ไปทำบุญที่วัดบ้าน วัดก็อยู่ทางที่เราไปบิณฑบาตเมื่อวานนั่นแหละ ตรงหัวโค้ง มีพระใหญ่ อยู่ในวัดนะ นั่นเป็นวัดประจำหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะ หลายร้อยหลังคาเรือน ชาวบ้านทั่วไปก็ทำไร่ ปลูก มันกรีดยาง ปลูกข้าวโพด ทำงานรับจ้างทั่วไป บางคนบางครอบครัวก็ไป รับจ้างต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพบ้าง ไปตามที่ต่างๆบ้าง เศรษฐกิจของชาวบ้านก็ถือว่า ดูบ้านแต่ละหลังก็ ถือว่าดีนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การ เข้ามาที่วัดนี่ก็ยังน้อย เพราะว่าชาวบ้านส่วนมากนี่ก็ ตอนเช้าก็กุลีกุจอกันไปทำการทำงานละ บางคนบิณฑบาตนี่ก็ต้องวิ่งตามบางที บางคนมาใส่บาตรนี่ก็ ใส่ชุดทำงานมา ชุดทำงานเขาก็ชุดเปื้อนเปื้อนนะ นั่นคือชุดที่เขาคุ้นชิน นั่นมาอยู่กับชาวบ้านนี่ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง เวลามีคอร์สอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีเข้ามาหรอก รู้สึกว่าจะมีมารอบหนึ่ง มาร่วม 4-5 คนอยู่รอบหนึ่ง แต่พูดถึงเรื่องของจิตอาสานี่ ถือว่า มีน้ำใจ ชาวบ้านนี่ ที่ แถวชานเมืองแถวบ้านนอกนี่จะมีน้ำใจนะ เวลาที่มีงานศพงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่อะไรต่างๆงานวัด งานผ้าป่ากฐินนี่เขาจะมาช่วยกันดี ไม่ต้อง จ้างนะ แค่บอกกล่าวกัน แล้วก็พากันมารุมมาตุ้ม9 คน 10 คน เกิดเป็นความสามัคคีนะจะไม่เหมือนกับสังคมในเมืองเรา สังคมในเมืองเรานี่ งานศพทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะข้าวต้มอะไรต่างๆก็มีขนมเป็นแพคเกจจิ้งห่อแจกไป นะไปร่วมงานสวดฟังอภิธรรมเฉยๆมันก็ เป็นวิถีชีวิตนะ เราก็ได้เรียนรู้นะ อย่างวันนี้เราก็ต้อง แยกย้ายกลับกันไปทำการทำงานทำ หน้าที่ของตนแล้วนี่ คือก็ต้องไปอยู่กับความจริง ไปอยู่กับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามี โดยที่มีโดยที่เป็นให้มันเป็น ถ้าเรามีเราเป็นไม่เป็นนี่มันก็ทุกข์กับมัน นะเพราะว่าเราต้องมีหน้าที่ต่างๆในการที่ต้องรับผิดชอบ ดูแลครอบครัวดูแลลูกน้อง ดูแลบุคคลรอบข้างเรา นั้นก็ อยู่ให้มันเป็น อันนี้คือ การปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราต้องมาอยู่วัดอยู่วาอย่างเดียว งั้นทุก การดำเนินชีวิตของเรานี่ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในเรื่องของการปฏิบัติ นะ นั้น โลกไม่ให้ ช้ำธรรมไม่ให้เสียมันแบบ นะไม่แยกโลกแยกธรรมออกจากกัน อันคือความจริงนี่มันไม่ได้สงบอย่างที่เราปรารถนาหรอก มันก็จะมีโน่นนี่นั่นมาให้เราทำเรื่อยแหละ แล้วก็จะไปหลงเหมือนเดิมมาแหละ อย่างเราปิดโทรศัพท์ไว้หลายวันเนี่ย พอเราไปเปิดปุ๊บมันก็จะ อารมณ์ก็จะแรง อยากดูโน่นอยากดูนี่อยากเช็คข่าวเช็คเฟซเช็คไลน์เอาละ ยี่มาลงตุงนางมาละทีนี้ นั่นก็เราให้เรารู้มัน ให้ใช้ประโยชน์แท้มันให้ใช้คุณค่าแท้ คุณค่าแท้ในการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆส่วนคุณค่าเทียมนั้นน่ะก็อย่าให้มันมีอิทธิพลกับใจของเรามาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นี่มันสนุกแค่ชั่วคราว มันเป็นเหมือนกับไฟไหม้ฟางเวลาที่มันเกิดความ มันสุขแบบเผารน ความสุขแบบเผารนเผาร้อนนะ ที่เราวิ่งตามหู นะรูปรสกลิ่นเสียงกันเนี่ยนะ ก็คือเป็นความสุข ก็เรียกว่ากามสุข สุขจากการเสพกาม จากการได้เห็นรูปได้ฟังเสียงได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรส ได้สัมผัสอันน่าใคร่น่าพอใจเนี่ย นั่นเป็นความสุขชั่วคราว นั้นถ้าเราปรารถนาที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้มาสู่ความสุขที่มันถาวรนี่ เราก็ต้องฝึกฝนตัวเอง เพราะเราจะเห็น คุณค่าของมัน ในวันที่เราเห็นความทุกข์ชัด ในวันที่เราประสบกับความทุกข์นั้นความทุกข์นี่มันจึงเป็นเครื่อง บ่งชี้ให้เราได้เห็นความจริง เป็นเครื่องสอนจิตสอนใจเราให้ มัน เห็นตามความเป็นจริง นะ เราเห็นได้หลายคนนะที่ แสวงหาทางหลุดพ้นกันไม่ว่าจะในสมัยก่อนหรือว่าในสมัยนี้ก็ตาม มีลูกเศรษฐีชาวมาเลเซียคนหนึ่ง ฟังธรรมหลวงพ่อชา ทายาทหมื่นล้าน ท่านสิริปุญโญก็ยังบวชอยู่ทุกวันเนี่ย ทิ้งทรัพย์สินสมบัติอะไรต่างๆของตนเอง นะเป็นทายาทหมื่นล้านคนเดียวแท้ๆนี่ก็ สละออก เพราะว่าท่านมองเห็น นะสิ่งเหล่านั้นแล้วว่ามันเป็นของชั่วคราวนะ อาศัยเพียงแค่เป็นปัจจัยให้เราได้ดำเนินอยู่ดำรงอยู่เท่านั้นเอง นั่นปัจจัยสี่ที่เราพิจารณากันไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่ที่หลับที่นอนบ้านเรือนเรานี่ ก็เป็นแค่เครื่องอาศัย นั้นเราก็นั่นคือคุณค่าแท้ นะคุณค่าแท้ที่ว่า เราได้อาศัยอยู่นะ ส่วนคุณค่าเทียมนั้นน่ะเราก็ ใช้เป็นบางครั้งบางคราว เพราะว่าให้มันเป็นเครื่องปลอบประโลมบ้างนะ คือร่างกายใจของเราเนี่ยมันคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้นะ ถ้าเราไม่ได้ อยู่กับสิ่งเหล่านี้นี่มันจะตายเอานะ อย่าง มีนักโทษเนี่ยนะนักโทษที่เขาเอาไปขังคุก เอาไปขังคุกมืดนะ ขังคุกมืดนี่ บางคนนี่ อยู่ไม่ได้ จะตายเอา นะมีนักโทษอยู่คนหนึ่งโดนเอาไปขังคุกอย่างนี้แหละ แกไม่คิดอะไรมากแกก็คิดว่าต้องผ่านมันไปให้ได้ ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ แกก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ให้จิตมันคิดออกไปข้างนอก แกก็นับก้าวนะเดินจงกรมนับก้าวนี่แหละ แกก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือการเดินจงกรมก็เดินนับเดินนับไป คือสำรวมจิตนะ ไม่ให้มันคิดฟุ้งออกไปเพราะว่าคุกมืดนี่มันปิดอายตนะหมดเลย รูปก็ไม่เห็น นะกลิ่นก็ได้กลิ่นบางเบา นะมองไม่เห็นอะไรละมืดตึ๊ดอย่างนั้นนะ สำคัญที่สุดก็คือใจนี่มันปรุงแต่งไป เนี่ยท่านก็เขาก็ อยู่กับตัวเองอ่ะเดินนับก้าวไป ก็ปรากฏว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยก็เป็นบ้าไป นะบางคนตายไปก็มี แต่เขาก็รอดนะมาเล่าให้ฟังได้ว่าโอ้ มัน เป็นเรื่องที่ทรมาน เพราะว่าเราคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้ไง ดังนั้นนี่ ให้เรารู้จักใช้ รู้จักใช้คุณค่าแท้ ของการ ดำรงอยู่ ไม่ไปแยกโลกออกจากธรรมเวลานี้คือ เดินจงกรมนะเวลานี้คือนั่งสมาธินะเวลานี้คือการฝึกจิตนะอย่างนี้ แต่จริงเราได้ใช้สติปัญญากันทุกเวลา นะ ทุกเวลาเลยมันมีปัญหาให้ต้องแก้ มันมีความวุ่นวายมันมีความ กังวลมีความเดือดร้อนต่างๆให้เราต้องได้ แก้บริหารจัดการกันไปทุกวันทุกวัน มันไม่ใช่แค่ว่ามันจะมาสงบตอนนั่งตอนเดินอะไรต่างๆก็ตามนะ แต่ว่าในขั้นที่เราฝึกฝนนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้จัก จำกัดเวลารู้จักมีสัจจะ กับตัวเอง มีสเกดูลให้กับตัวเองมีตารางเวลาตารางชีวิต ให้กับตัวเองเนี่ยอย่างเราอยากจะสุขภาพแข็งแรงอย่างเนี้ย ก็ตื่นช่วงนี้แหละนะช่วงตี 3ถึงตี 5นะ เป็นช่วงที่ พวก อวัยวะต่างๆในร่างกายมันตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกว่าเวลาที่เรานอนนอนไม่เกิน 4 ทุ่มนะ นอนเนี่ยมันจะสดชื่นนะนอนงีบเดียว แล้วเราก็อย่าไปหาความสุขกับการนอน พยายามตั้งใจไว้ว่าเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วนี่จะ ขึ้นมาปฏิบัติ จะมีสติจะบริกรรมจะภาวนาอะไรก็ว่าไป จะนอนปฏิบัติจะอะไรก็ได้ถ้ามันยังไม่ถึงเวลา ถ้าถึงเวลาจะตื่นแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะรู้สึกตัวขึ้นมา นาฬิกาของจิตเราเนี่ยมันจะปลุกของเราเอง เราเคยตื่น ไม่เหมือนกับเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยจะนอนมากโดยเฉพาะวัยรุ่นนี่จะชอบนอนตื่นสาย แต่ถ้าเราล่วงการผ่านวัยมา 50-60 แล้วนี่มันจะ นอนไม่ค่อยหลับ บางทีนอน 4 ทุ่มตื่นละ 5 ทุ่ม ตื่นแล้วก็ไม่หลับก็มีก็ช่างมัน อย่าไปเดือดร้อนอย่าไปกังวลกับการนอนไม่หลับ นะแม้ว่านอนไม่หลับมันก็ไม่เหนื่อยไม่เพลียหรอก ถ้ามัน มีสติอยู่นะคือจิตมันได้พักอยู่มันไม่หลับแต่ว่ามันไม่เพลียนะ มันเหมือนกับว่าจิตมันพักไม่นานมันร่างกาย นี่พักแค่ ต้องพัก4 ชั่วโมงอย่างเนี้ยนะ 4-6 ชั่วโมงแต่ว่าจิตมันลงภวังค์ไปพักแค่แป๊บเดียว นะโดยเฉพาะถ้ามัน เข้าฌานได้เนี่ยอยู่ในอารมณ์ของฌานนี่อันนั้นมันอิ่ม พอเราถอนออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันอิ่ม นั้นถ้ามีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพักก็ดีเอาไว้พัก แต่ว่าอย่าพักนานกันเองเพราะมันติด มันติดความสงบนี่แหละ มันเลยขั้นสุขไปแล้วมันเลยขั้นกามสุขไป เป็นฌานสุขนะทีนี้ ฌานสุขก็หมายความว่าสุขจากการได้ฌาน จากการที่จิตมีสมาธิจากการที่จิต มีแค่อารมณ์เดียวนะไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวนนะ ลองคิดสภาพดูสิ วันหนึ่งเราคิดกันวันละหมื่นเรื่องเนี่ยสมมติว่าเราคิดแค่เรื่องเดียวเนี่ย นะมันจะสุขขนาดไหนมันไม่ต้องไปวุ่นวายนะ ดังนั้น มันก็มีคุณมีโทษคุณนะเยอะ ในกามสุขนี่มีคุณแค่ 10% แต่ว่ามีโทษถึง 90% แต่ว่าฌานสุขนี่ มีคุณอยู่ 90% แต่มีโทษแค่ 10% นะแต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอดนะสิ ไอ้ 10% นี่แหละตัวดี ตัวดีตรงไหนทำให้เราติด นะประการที่1ประการที่2โทษของมันคืออะไรโทษของสมาธิคือความที่มันเสื่อมได้ ในเวลาเสื่อมได้เนี่ยมันจะทุกข์มาก อย่าง พระโพธิกะ นะเจริญฌาน เจริญฌานอยู่เข้าฌานและฌานเสื่อมเข้าฌานและฌานเสื่อม พอเข้าฌานมันก็มีความสุขดีอะนะ พอฌานเสื่อมแล้วก็ทุกข์มากทุกข์มหาศาล นะครั้งที่หนึ่งก็เป็นอย่างนี้2 3 4 5ก็เป็นอย่างนี้ นะจนไปถึง 6-7 ครั้งอ่ะ พอฌานเสื่อมก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเรา ตายเพราะฌานเสื่อมเราตกอบายแน่ๆ นั่นอย่ากันนั้นเลยไอตอนที่เราได้ฌานนี่เราฆ่าตัวตายดีกว่า ว่าแล้วก็เอามีดโกนนี่กรีดคอตัวเอง ตอนที่ได้ฌานนั่นแหละ พอกรีดคอตัวเองทีนี้โอ้โหเลือดก็ไหลพุ่งทะลักออกมาเลยแดงเถือกเลย ทั้งเจ็บปวดทั้งตื่นตระหนกทั้งทรมานอะไรทีนี้โอ้มันปวดมาก มันทรมานมากคนใกล้จะตายเนาะ ก็เลยมา เจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานแทนทีนี้ เอาความปวดเอาความเจ็บนั่นแหละเป็นบาทฐาน ให้เกิดวิปัสสนา ปรากฏว่าท่านก็ตาย ในขณะที่ เจ็บๆปวดๆนั่นแหละในขณะที่บรรลุพระอรหันต์ไม่ช้าไม่เร็วไปก่อนกันเห็นไหม นี่คนเราตกกระไดพลอยโจรอย่างนี้นะ พอ ยมทูตจะมาตามหาวิญญาณเนี่ยหาไม่เจอ ไอ้วิญญาณพระองค์นี้ไปไหนคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยนะหาไม่เจอนะเพราะว่าท่านนิพพานแล้ว นะไม่ก่อนไม่หลังการตายไปนะ อันนี้คือ คนความใจเด็ดของคนในสมัยก่อน เขา ใจเด็ดอย่างนั้นนะเวลาที่ฝึกฝนนี่ มีบางรูปนะตาย บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่อยู่ปากเสือ มีพระอยู่กลุ่มหนึ่งมีอยู่30รูป ไปปฏิบัติกันในป่า ในป่านั้นมีเสือใหญ่อยู่ มีเสือใหญ่อยู่30รูปนี่ก็ปรึกษากัน ว่าเราจะไม่พูดคุยกันคือต่างคนต่างปฏิบัติ ปรากฏว่ามาเจอกันทุก15วันเพราะวันพระเนาะ15วันมาเจอกัน ปรากฏว่าวันแรกนี่เสือมันก็มาเอาไปฆ่าไปกิน องค์ละ วันองค์ละวันองค์ละวันองค์ละวันพอ15วันผ่านไปนี่เหลือพระอยู่แค่15รูป <laughs> ก็เลยคิดว่าเอ้าไม่ได้แล้ว งั้นเรามีอะไรเราก็ต้องบอกกันนะว่างั้น มาลงอุโบสถกันนะ พอวันต่อมาปุ๊บนี่เสือก็มาอีกละทีนี้ นะ ภิกษุใจเพชรรูปนี้นี่ ก็ รู้แล้วว่าเพื่อนถูกกินไปเยอะแล้ววันหนึ่งอาจจะต้องเป็นเราแน่ๆว่างั้น คือท่านก็ ตั้งใจปฏิบัติไม่ปล่อยเผลอให้สติมันเผลอไผลเลย ก็ปฏิบัติตั้งแต่ช่วงปฐมยามนี่แหละ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มไป นะช่วงมัชฌิมยามนี่ก็จะพักผ่อน แต่ก็ไม่ได้ลืมเลือนสตินะก็นอนโดยมีสตินั่นแหละ ปรากฏว่าเผลอพักไปแป๊บเดียวแค่นั้นเองเสือใหญ่มา เสือใหญ่มาเนี่ยก็มาคาบไป มันมีกำลังมากนะเสือนี่ คาบไปท่านก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็เรียกหาเพื่อนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย นะเสือคาบผมไปกินแล้วว่างั้น ภิกษุทั้ง14รูปที่เหลือก็วิ่งตามกันไป เดินตามกันไป ปรากฏว่าเสือนี่มันก็ กระโดดข้ามก้อนผามันจะเป็นหน้าผาหินระหว่างภูเขาสองลูกอ่ะ ก็กระโดดข้ามไปภิกษุเพื่อนทั้ง14รูปที่เหลือก็ตามไปไม่ได้ ก็บอกว่า ท่านช่วยตัวเองนะผมมาช่วยท่านได้แค่นี้ว่างั้น นะเสือมันก็เริ่มกัดตั้งแต่ขานี่แหละไป ตั้งแต่ขาตั้งแต่ไอ้ข้อพับเนี่ย พอกัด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 ปุ๊บไปท่านก็กำหนดท่านก็รู้ระลึกรู้ถึงความปวดนะ ระลึกรู้ถึงความปวด สำเนียกดู ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาตรงนั้นนะคมชัดมาก ปวดเห็นปวดมันเกิดดับแป๊บๆขึ้นมาจิตรวมวุบลงไป บรรลุเป็นพระโสดาบัน ในขณะที่เสือมันกัดกินข้อเท้านั้น นะยังไม่พอ คนเรามันปวดมันจะตายมันก็ยังไม่ตายนะ มันก็ปวดอีกเสือมันก็กินไปกินไป กินไปถึงเข่าเนี่ยนี่ ไปถึงเข่าท่านก็กำหนดความปวดอีกเอาเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นเครื่องกำหนดอีก นะเห็นความเกิดดับชัดจิตรวมวุบลงไปครั้งที่สอง บรรลุเป็นพระสกิทาคามี ในขณะที่เสือกัดกินเข่าเห็นไหมนะความปวดขนาดนั้นนะ พอเรานั่งปวดแค่นี้นี่ ลองดูซิว่าความปวดของเรากับความปวดที่โดนเสือกินเนี่ยมันขนาดไหน ดูปากดูเขี้ยวดูอะไรมันสิโอ้โห ยาวเป็นนิ้วอะนะเนี่ยยังไม่พอเสือมันก็เคี้ยวไปเคี้ยวไปกินไปกินไปจนไปถึงเอว นะท่านก็กำหนดปวดเนาะปวดเนาะ แล้วเลิกรู้ถึงความปวดศีลสมาธิปัญญาครบพร้อม จิตรวมวุบเข้าไป บรรลุเป็นพระอนาคามี ในขณะที่เสือกำลังจะกินเอวท่านนะ และเสือมันก็กัดไปกัดไปทีนี้ไปถึงหัวใจทีนี้ ไปถึงหัวใจแล้วท่านก็ปวดนะคนใกล้จะตายนี่ ก็เอาเวทนานี่แหละสติไม่ทิ้งนะสติไม่ปล่อยไม่ยอมปล่อยให้ไปกับความกลัวความปวดอะไรต่างๆ ปวดก็รู้ว่าปวดอยู่นี่แหละนะมันจะปวดขนาดไหน ปรากฏว่าเสือก็กัดหัวใจท่านวุบเลย ตอนนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ ตายพอดี นี่ภิกษุใจเพชรเป็นอย่างนั้น คือคนสมัยก่อนเขาใจเด็ดอย่างนี้นะ เวลาที่เขาออกประพฤติปฏิบัติเนี่ย ถึงว่า มาเล่าเป็นตัวอย่างให้พวกเราฟังเนี่ยคือเรื่องมันเคยเกิดขึ้น มันเคยมีมาเป็นมา นั้น ฝึกที่จะเรียนรู้ธรรมชาตินี่บางคนต้องถูกความตายในการบังคับ ให้วางธรรมชาติ นะ แต่บุคคลที่เป็นบัณฑิตที่ฉลาดเนี่ยจะฝึกให้มันวางธรรมชาติก่อน ที่จะถูกให้มันบังคับ คือวางธรรมชาติคือเข้าใจธรรมชาตินั่นแหละ เข้าใจธรรมชาติว่าโอ้มันทุกข์อย่างนี้นะ เราไม่เคยประพฤติปฏิบัตินี่ มานั่งปฏิบัติเราคิดว่ามันน่าจะได้บุญนะ มันน่าจะได้บุญมันน่าจะดีนะมาปฏิบัติเนี่ยแต่ที่ไหนได้โอ้ปวดก็ปวดเมื่อยก็เมื่อยทุกข์ก็ทุกข์ไม่รู้บุญอยู่ตรงไหน คิดถึงแต่ที่หลับที่นอนคิดถึงแต่ห้องแอร์เรานั่นแหละนะคิดถึงแต่อาหารแต่หนังแต่เพลงนั่นแหละ ไม่รู้มันได้บุญตรงไหนมาสรุปแล้วมันได้บุญตรงไหนวะเนี่ยนะ อันนั้นนี่แหละมันไม่ได้มันไม่ได้อะไร มาปฏิบัตินี่อย่ามาเอาอะไรนะ ไม่ได้มรรคไม่ได้ผลไม่ได้นิพพานไม่ได้บุญไม่ได้บาปอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อให้มันเป็นอะไรมีอะไรได้อะไรขึ้นมา มีแต่โยมจะเสียไปนั่นแหละเสียอะไรล่ะ นะเสียตัวเสียตนไป นะเสียความอยากไปอย่างแรกเลยก็คือเสียความอยากเพราะมันจะไม่ได้ตามอยาก ไม่ได้ตามที่เราปรารถนามุ่งหวังเนี่ยมันสอนเราอย่างนี้นี่คือธรรมะ นะธรรมชาติเนี่ยมันสอนเรามันขัดใจเรา มันขัดให้มันสะอาดนะขัดให้มันขาว สิ่งใดที่เราว่าจะได้จะได้จะมีจะมีจะเป็นจะเป็นนี่มันจะไม่ได้ไม่มีไม่เป็น นั่นเมื่อไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ย มันจึง ไม่ต้องเป็นอะไรสักอย่างไม่ต้องมีอะไรสักอย่าง นะ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติมัน บอกสอนเรา ว่าอย่ามามีมาเป็นมาได้อะไรกับฉันนะ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง มันเกิดดับเปลี่ยนแปลงนะไอ้ความเข้าใจผิด ไอ้ความเห็นผิดของเรานี่แหละที่ไปยึดว่ามันมีเรามีตัวเราขึ้นมา งั้นเราก็ต้องฝึกสติฝึก จิตของเราให้มันฉลาด ให้มันเข้มแข็ง ถ้ามันอ่อนก็เพ่งมันลงไปจิตมันอ่อน คือเพ่งมันลงไปอย่าไปกลัวเพ่ง ชานะเนี่ยแปลว่าความเพ่งมันก็เป็นบาทฐานนะ ถ้าปฏิบัติไปนี่ ถ้าไม่เพ่งมันก็จะรู้ว่า เพ่งมันเป็นยังไง ถ้ามันเพ่งปุ๊บมันก็จะผ่อนของมันเองอะทีนี้มันก็จะรู้ละ นะ <coughs> มันเป็นอย่างนั้น พอเพ่งเข้าไปจิตมันก็จะมีกำลังเข้มแข็ง ออกจากขันธ์ห้าได้ดังนั้นเราก็จะเป็นธาตุขันธ์ห้านะ เป็นธาตุตัวรู้ล่ะมันจะมีกูรู้อยู่ทุกเมื่อเลย ตัววิญญาณตัวจิตตัวมโนเนี่ยโยมถามเมื่อคืนน่ะ เนี่ยมันใกล้กัน แต่พวกนี้เนี่ยนะ จิตมันคือตัวรู้นะตัวที่ว่ามันมีหน้าที่รู้ มันไม่รู้ดีรู้ชั่ว มันไม่รู้ว่ายึดหรือไม่ยึดเนี่ยถ้ารู้ผิดเนี่ยมันก็จะเห็นรูปเป็นเรา มีเราเป็นรูปมีรูปในเรามีเราในรูป ถ้าเวทนาทีนี้ปวดเนี่ยมันก็จะมีเวทนาในเรา มีเราในเวทนามีเวทนาเป็นเรามีเราเป็นเวทนา สัญญาสังขารก็เหมือนกัน ก็จะมีเราจำได้เราปรุงแต่งเห็นไหม พอเราปรุงแต่งปุ๊บทีนี้ก็ปรุงไปตามความคิดเลยตัวรู้ผสมเข้าไปปั๊บ กลายเป็นขันธ์ห้าทำงานครบพร้อมละทีนี้ อย่างนั้นเนี่ยตื่นจากตัวเนี้ย มันจะตื่นจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตื่นจากรู้เนี่ยนะด้วยซ้ำไป อันนั้นฝึกไปมันอยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวตัวเนี้ย นะ เนี่ยถ้าตามหลักมันจะเป็นอย่างนั้น นั้นฝึกจนว่าไม่มีเรารู้นะ ถึงว่าบอกเราว่าเลิกปฏิบัติบอกบางคนว่าเลิกเป็นนักปฏิบัติได้ละ ก็คือเลิกเป็นนักปฏิบัติเลิกติดรู้บางทีมันติดหลงติดรู้ นั้นเอาสัญญาสังขารมาเจริญกันทั้งๆที่พระพุทธเจ้าก็บอกให้ละอุปทานในขันธ์ห้า นะในสัญญาสังขารเหล่านี้เสีย อันนั้นเนี่ยเราก็ อย่าเอาสัญญาสังขารมาเจริญ เอาความคิดความจำได้หมายรู้น่ะ อย่างพอเราถามเมื่อคืนว่าฟังธรรมดีไหมนะได้ไหมอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นตัวขวางเหมือนกัน พอเราเอาสัญญาสังขาร มาพิจารณา มาตึกมาตองอยู่มันจะเป็นตัวขวางบางที นั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันขณะนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญาสังขาร ปัจจุบันก็คือปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ คือที่นี่แล้วก็เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแป๊บเดียวนั่นเองนะ นั้นกิเลสกับธรรมนะมันก็ฟัดกันอยู่นี่แหละตรงปัจจุบันขณะนี้แหละหลงก็หลงไปแค่ปัจจุบันเนี่ย ตื่นก็ตื่นมาแค่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ไปที่อื่นเลย นั่นธรรมชาติเนี่ยปรากฏชัดอยู่อย่างนี้ นะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยปรากฏครบรอบอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้นแหละนะวาง ภาระอะไรลงไปทั้งนั้นนะ ไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเด็กไม่มีพุทธคริสต์อิสลามไม่มีฝรั่งมังค่าไทยจีนแขกอะไรทั้งนั้นนะมีแต่ธรรมชาตินะ ที่มันบริสุทธิ์อยู่อย่างนี้เนี่ยมันทำงานของมันอยู่อย่างนั้นนะตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะยังกินจิสมุทัยธรรมังนะคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดานะคืออะไรเกิดแล้วมันดับ อะไรเกิดแล้วไม่ดับไม่มีอะไรดับไปแล้วนี่มันก็ไม่เกิดขึ้นอีก เราอย่าไปคิดว่ามันเกิดแล้วมันเกิดอีกอย่างเงี้ยที่จริงไอ้สิ่งที่มันเกิดใหม่มันก็ไม่ใช่อันเก่าเพราะเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนไปแล้ว นะไอ้ก้อนทุกข์ไม่ใช่ก้อนเดิมหรอกนะไปดูให้ดีเถอะไอ้ความปวดที่เราว่าปวดนี่มันก็ไม่ใช่อันเดิมหรอก นะบางทีก็ปวดแรงบางทีก็ปวดค่อยบางทีก็รับได้บางทีก็รับไม่ได้ บางทีว่าจะไม่ปวดมันก็ปวดบางทีว่าจะปวดหนักๆมันก็ไม่ปวดนะมันเป็นอย่างนั้น นั้นไปดูเถอะนะอันนี้คือให้เราไปฝึกฝนต่อไปศึกษาต่อนะ3 วัน 2 วันนี่อาจจะ เป็นแนวทางอาจจะน้อยนะแต่ว่าก็เป็นแนวทาง ให้เราได้ไป ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง อันนั้นเวลามันก็เป็นเรื่องสมมติเหมือนกัน นะเวลาของโลกเป็นเรื่องสมมติตี 3 ตี 4เนี่ยก็สมมติให้ นั้นสภาพจิตนี่มันเป็นเรื่องไม่สมมติรูปนามมันเป็นของจริงมันเป็นปรมัตถ์ อันนั้นก็มีรูปนามเลยแหละเป็นอารมณ์เขาเรียกว่าเป็นปรมัตถบุคคล บุคคลที่มีอารมณ์ปรมัตถ์เป็นอารมณ์ นะถ้าอย่างนี้ได้นี่เราจะไม่ห่างจากพระนิพพาน นะก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน